สมาคมกรีฑาเลือกแล้วบิว ภูริพลแข่งขันรายการไหน ชิงแชมป์โลกหรือเยาวชนโลก คีริน comeback ลุยการแข่งขันชิงแชมป์โลก ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หลังจากที่บิว ภูริพล บุญสอน ลมกรดหนุ่มดาวรุ่งวัย สิบหก ปี เจ้าของ สามเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถทำเวลาผ่านเกณฑ์เข้าแข่งขันรายการกรีฑาชิงแชมป์โลกที่รัฐออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกา ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมได้สำเร็จ จากการคว้าแชมป์วิ่ง สองร้อย เมตรชายในรายการแข่งขันโคซานอฟเมโมเรียลที่ประเทศคาซัคสถานด้วยเวลา ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีนั้น แต่ด้วยช่วงเวลาดังกล่าวครับใกล้เคียงกับการแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกที่เมืองกาลีประเทศโคลอมเบียที่แข่งขันช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคม ทำให้พลตำรวจตรีสุรพงษ์อาริยมงคล อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยได้ออกมาแถลงถึงกรณีนี้แถลงวันนี้นะครับว่าสมาคมตัดสินใจแล้วว่าจะส่งบิว ภูริพลไปร่วมแข่งขันในรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกที่โคลอมเบียเพียงรายการเดียว เพราะมองว่าควรจะพัฒนาเป็นขั้นบันไดไม่อยากเร่งไม่อยากให้ข้ามรุ่นแต่อยากให้แข่งขันตามรุ่นของตัวเองก่อนโดยเมื่อเทียบสถิติเดิมๆของการแข่งขันสถิติ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีของภูริพลถือว่าลุ้นเหรียญรางวัลได้ครับจากการแข่งขันรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกที่โคลอมเบียครับ ซึ่งสอดคล้องกับคำสัมภาษณ์ของน้องบิวเองว่าสนใจจะไปแข่งขันในรายการเยาวชนโลกมากกว่าซึ่งเจ้าตัวคาดหวังจะทำสถิติให้ดีที่สุดและลุ้นติดท็อปทรีสรุปรายการกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกที่เมืองกาลีประเทศโคลอมเบียระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคมจะมีนักกีฬาไทยลงแข่งขัน ห้ารายการนะครับคือวิ่ง หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายซึ่งบิว ภูริพลจะลงแข่งขันนะครับ แล้วก็มีวิ่ง สี่ร้อย เมตรชายแล้วก็ สี่คูณสี่ร้อย เมตรชายซึ่งมีจอชชัวนะครับมาลงแข่งขันเช่นกัน ส่วนในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกครับที่รัฐออริกอนประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมจะมีนักกีฬาไทยไปแข่งขัน สองคนก็คือคิรินตันติเวชครับ ที่ได้สิทธิ์ผ่านเกณฑ์ครับในการแข่งขันวิ่งทั้ง ห้าพัน เมตรและก็ หนึ่งหมื่น เมตร แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่าน้องเนี่ยพร้อมลงแข่งขันทั้งสองรายการเลยหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกรายการนี่คือสุเบนรัตน์อินแสนครับที่ได้สิทธิ์ไวลด์การ์ด จากการแข่งขันกีฬากว้างจักรนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ